เช้าวันใหม่กับสายน้ำที่สดใสนะครับ วันนี้พบกับผม ByTriGoPass กับแดเนียลผู้ร่วมชะตากรรมของเรากับเกม Castle Crashers เกมออกแนวคิกขุคิกขุนะฮะ
เยี่ยม
เป็น
Castle
นักรบที่อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ลองมาลองเล่นกันดูก่อน
ของเราแบบมีจมูกอยู่ระหว่างกลางตาเลยดู
<laughs> โอเคฮะ วันนี้เราจะมาลอง co-op กันดูนะฮะ
งั้นเรา
หรือระบบออนไลน์นั่นเอง
โอเคผมเชิญคุณไปแล้วครับ
ครับผม
โอเคเลยใช่ไหม
รอแป๊บ
เข้าห้องมายังนะ
กำลังเข้า มาแล้ว
โอเค
กด Y
นั่น
เพื่อพร้อมนะฮะ เข้าไปสู่เกม
พร้อมพร้อม อ่ะ T21 go shoot ตุ่ม มาแล้วครับผมเราจะเป็นตัวไหนกันดี
แล้วก็เลือกตัวกัน อะไรวะ
อ่าจะเป็นสีอะไรดีเนี่ยมันมีสี อันนี้จะเป็นน้ำแข็งใช่ไหม
ใช่ น้ำแข็ง
สีเหลืองนี่ไฟ
เหลืองนี่น่าจะไฟ อันนี้น่าจะพิษนะ สีเขียว
แดงนี่
แดงสายฟ้า
มันเป็นสายฟ้ากันนะ ชิงเลือก
โอ้ สภาพเน็ตไม่ค่อยดีเลยนะฮะ
รอเลยอุ้ย
โอเค
อย่าหลุดนะครับ
เสียวเหมือนกันนะฮะ โอเค เหมือนเดิมฮะ น้ำแข็ง
หลุดนี่อัดหลุดนี่อัดใหม่เลยนะอ่ะ
<laughs>
ตอนนี้ เริ่มมีเนื้อเรื่องยังไงบ้างตอนนี้ เป็น ทำอะไรเนี่ย
เป็ นเนื้อเรื่องที่ เราต้องเดาเองนะฮะในเรื่องนี้
ไม่มีคำอธิบายใดๆโดน
ก็น่าจะบอกว่าทหารคนนี้น่าจะโดนยิง
ยิงธนู
<laughs> ตายนะฮะออกมา
ถ้าทหารที่หน้าเหมือนเราใช่ไหม
ทหารที่หน้าเหมือนเรา
เราจะไปช่วยเขากัน
ใช่ แต่เราดันมีสีสันนะ
เรา
โอเค ไป
ไอ้พวกนี้เป็นสอนอ่ะเดี๋ยวนะ
สอนอะไรเนี่ย
สอน
เนื่องจากเราไม่มีจอยนะครับเราก็อย่าไปสนมันเลย
แบบที่เราใช้ไม่ได้
<laughs> ลุยนะฮะ
ลุยเลยแล้วกัน
เราคีย์บอร์ดล้วนๆนะ
ซึ่ง แหลกมากเลยนะนิดหน่อย
ทำใจนะครับมันแหลก
<laughs> ตอนนี้มีพระราชา
พระราชากับอันน่าจะเป็นวอร์ดวอลเดอมอร์นะฮะ
กับ
เราเรียกว่าวอลเดอมอร์แล้วนะ
<laughs> โอ้วอเตอร์มอร์ด้วยมิงกาเดียมเรดิโอซา ยังไม่เคยดูอ่ะ
โอ้ วอลเดอมอร์เป็นไม้กวาดใหม่คริสตัน
<laughs> มาสีแดงใช่ไหมกระโดดเป็นว่าพร้อมละ
โอเค แล้วก็ลุยกันไป โอ้ประชาชนนะครับ
อันนี้คนอันนี้คนอันนี้คนนี่คน
นี่ปีศาจควายทุยนะครับ เราฆ่ามัน
เนี่ย <laughs> ควายทุยจริงๆเมื่อกี้อุ้ยไปช่วย
โอ้ ควายทุย
<laughs> ควายทุย
ตีมันเข้าไปครับ
ทำไมต้องทุยด้วย
เฮ้ย เหรียญตกก็เก็บนะ
ดูต่อเก็บ
เดี๋ยว
มันจึงดูเป็นไม่เป็นไฟฟ้านะสีแดงอ่ะมา
skill ยังไม่ได้มั้ง
ควายทุย
อะไรเนี่ย
ทำไมเราถึงแคสเกมนี้กันเนาะ
เพราะมันขี้ขู่ดี
มีเหตุผลไหม ไม่ใช่มันลดราคา
<laughs> อันนั้นเราอย่าบอกเหตุผลที่แท้จริงสิครับ
ต้องตอนนี้ ควายทุยตัวใหญ่ ขโมยเจ้าหญิง
<laughs> มันคือหัวหน้าควายทุย
ประชาชน
<laughs> เราตามมันไปฮะช่วยเจ้าหญิงเจ้าหญิงเราไม่รู้ดู
ได้ อุ้ยควายทุย แหลกเลยทีเดียว
โอ้โอ้ยโอ้ยตายแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
ควายทุยออกมาแล้ว
อ๋อเป็นการโหลดควายทุยนะเมื่อกี้
โอเค โอ้โห เน็ตหอไงเน็ตหอต้องเข้าใจ คุณพัทนี่ใช้เน็ตอะไรครับ
เน็ตบ้านนี่ยังไม่ได้จ่าย <laughs> โอเค
ควายทุยปีนขึ้นมาแล้ว โอ้โห
โอ้โห
นี่ ไม่รู้สึกว่าตัวเองกากมาก
อยากจะถามเหลือเกินว่ามองยังไงมองเห็นด้วยเหรอ <laughs> หน้ากากมันอะไรเนี่ย
มีรูแบบไม่สัมพันธ์กันเลย
โอ้โห
โอ้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันตายแล้ว
เราก็เดาเอา <laughs> โอเค นะ เนื้อเรื่องตรงนี้ก็น่าจะบอกว่า ก็ลุยต่อ
เราอยู่ในปราสาทกันใช่ไหมตอนนี้
<laughs> ใช่ปราสาท
นั่นไงมีทหารคีปมีคีปของเราด้วย
ถ้าให้เดาก็คือเราเป็นนักรบที่น่าจะเป็นเหมือน <laughs> หัวหน้านักรบนะฮะก็ วอลเดอมอร์ก็มาชิงอำนาจไป <laughs> เอาควายทุยมาลุยก็
วอเดมอร์แล้วก็ควายทุยนี่ <laughs> เกี่ยวอะไร วอเดมอร์นี่อยู่ในเรื่องอะไร
แฮร์รี่พอตเตอร์
เนี่ยคีปดูถ้าจะเก่งกว่าเรากินแอปเปิลนะ
เอ๊ะนี่อะไรครับ
อ๋อนี่เป็นการซื้อเนาะ
อ๋อ เรายังขาดอะไรครับเนี่ยร่างกายลบ
ใช่ไหมกด buy something วะยะ ซื้ออะไรไหมนะไปเถอะคงไม่ได้ใช้หรอก
ไป
ตอนนี้เรานี่ผ่านมาเซฟได้แล้ว
โอเค
กด Y เลยถ้าพร้อม
วอร์มพร้อม
ตอนนี้เราได้สเต็งขึ้นมาใช่ไหม อุ้ยไปต่อละ
โอ้ต่อแล้วต่อแล้ว
มา
โอ้มีทหารมาช่วยเราด้วยนะฮะ
คีปมีคีป ทำไมเราถึงหน้าผากกว้างขนาดนั้น
<laughs> เคยดูเชฟไหมฮะเชฟก็อย่างเงี้ยแหละ
เชฟกระทะเหล็กอะ เอาไปไหน
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ มาผิดทางแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
เอ้า
ไม่ เดี๋ยว ก็เลยดู stat ไปเลย อันนี้มีอะไรเนี่ยอันนี้เป็น agility ความเร็วนะ ป้องกัน magic นะ continue เถอะเนาะ
Continue ไปก่อน
enter เลยแล้วกัน
ก็เอาควายทุยเท่าเดิม
อ้าวสู้ไหมกัน เอาไม่เป็นไรดีละ มันก็เป็นเกมที่ดูเล่นง่ายดีนะจริงๆแล้ว
เรียบง่าย เอ๊ะหลังๆอาจจะสนุกกว่านี้ก็ได้ โอเค
มันออกแนวเกมแนวไหน Rockman นะ
อืม น่าจะเป็น
โอ้โห
ผ่านด่าน
ออกแนว Rockman นะครับ อ่ะนี่
โอ้เราทุ่มมันได้ด้วยอ่ะถ้าเราเข้าไปใกล้ๆแล้วกด W อ่ะ หรือเปล่า
เหรอ นี่ไงนี่
เนี่ยทุ่มทุ่มทุ่มโอ้โห
มันเป็น skill ของ ตัวนี่ไง เฮ้ย combo อ่ะ A
อะไรอ่ะ New Combo A A
ปุ่ม A มันใช้ได้เลยเหรอ อันนี้น่าจะเป็น A ของ
มันบอกสำหรับพวกจอยสติ๊กอ่ะ
ใช่แล้ว ตอนนี้ โอ้โหลอยหลัง
โอ้โห อะไรอ่ะ New Combo
เนี่ย
Daniel New Combo
นี่ ทำไมถึงชื่อ ByTriGoPass ครับอยากรู้จริง
<laughs> เพราะว่ามันเป็นบทเรียนนะฮะ ว่าถ้าใครไม่ชอบตีโกนเนี่ย
มันเรียนอะไรครับ ก็เลย
<laughs> ก็เนี่ยมันมาจากตีโกนแต่เราเอาตัว N กับ E ออกฮะ บายพาสก็เป็นบทเรียนในวิศวะ
แล้ว
<laughs> สายวิทย์ก็เจอนะ
อ๋อแสดงว่าเรียนวิทย์วะใช่ไหมครับ อ่า ตรงนี้ รู้สึก อุ้ยดิกอยู่บนนั้น
โอ้โห
อ๋อแบบหัวร้องไห้ด้วย
โอ้โหเริ่มมีธนูแล้วไอ้อะไรเนี่ยไอ้หน้ามุ้ย
เฮ้ย มัน <laughs> เดี๋ยวกลุ่มป้องกันนี่ปุ่มอะไรนะโอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยว การปุ่มอะไรอยากรู้นิดนึง เออตาเหลือกเลย
อยากรู้จริงๆว่ามันไม่มีตาดูกันเลย <laughs> โอ้ย
มันเซ็นเซอร์มันอยู่ที่เขามันหรือเปล่า
โอ้
จริงๆควายนี่ฉลาดเลย
อุ้ยทหารเราตายแล้วนะ
อ่ะเนี่ย มา
โอ้โห
โอ้
รุนแรงมาก
มันสามารถหยิบธนูขึ้นมายิงได้เลยเหรอ
เราเก็บอาวุธฝ่ายตรงข้ามไว้เลยเหรอ
นี่นี่นี่
โอเค เราก็ไม่รู้มีเงินไว้ใช้อะไรได้นะ
โอ้ยบี
เฮ้ยอะไรอะ
บีอะ
บาติโกพาร์ทบีคืออะไรวะ
ธนูขึ้นมาสิ ได้ธนูไปใช้แล้วไงหรือเปล่า
เออใช่ได้แล้วแล้วบีคืออะไรวะ
ใช้ยังไงวะกดชิปป่ะ บีคือปุ่มในจอไง
ใช่ใช่รูปในจอยบีคือ
บี ลอง นี่ไงอุ้ย QE นี่ได้ใช้หรือยัง N ล่ะ Control ล่ะ Control คือการจำได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่ E เหรอ
มีการปั๊มหัวใจกันโอ้โห โหหลอดมันตี เกิดอาการแหลกนิดนึง
ใช่ ไม่นิดนึงอ่ะสุดๆเลย
ไม่นิดอะ
อ๋อกด A A A คือ
นี่
B
A คือ B นั่นเองเข้าใจง่ายมาก
ใช่ เราเปลี่ยนอาวุธได้นะ QE
แต่ A ของเรา คือ E
อ่าถ้าเกิดเราคือ
เป็นอาวุธ
Q กับ E เหมือนเราเปลี่ยนอาวุธใน Point Blank อ่ะ
ได้เลย
แต่ตอนนี้นี่
เข้าใจละ
เดี๋ยวต้องรอเก็บอาวุธเพิ่ม นี่ไงเปลี่ยนอย่างนี้ไง
ตอนนี้เราก็มียาใช่ไหมเราใช้ไง
มียาถ้าใช้ก็กด A A
กด A
เออ
โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง
ใช่
นี่ครับโห
โอ้อะไรเนี่ยนี่มันราชากระทิง <laughs> เอ้ยรู้สึกมันจะเป็นแพ้
โอ้โหระเบิดแล้ว
<laughs> โอ้ย
โอ้ยโอ้ยแพ้
เฮ้ยอะไรมะม่วง เราเกลียดมะม่วงนะ
ไประวังตัว
โอ้ยอะไรอ่ะโอ้โห
โอ้โหแพ้เทพจริง
เป็นควายทุยที่มีระดับนะฮะนี่
โอ้ยระวังระวัง
ควายทุยไฮโซ
ระวังตัว X ด้วยมันจะเป็นระเบิดนะ
อุ้ยชิปจะตายแล้ว
อุ้ย
แทงให้หน่อยเดี๋ยวยิงธนูให้อุ้ย
โอ้โหมีขับชนได้ด้วยไหม ขับธนูยิง ได้
ยิง รู้สึกมันไม่สะเทือนเลย
ดูหน้ามัน
<laughs> ดูหน้ามันดิ
โอ้ย สู้ๆอุ้ย
โอ้
มีเอ้ยแต่ถ้าถอยเนี่ยมันจะทับเราไม่ได้ใช่ไหม มาระวังระเบิดครับผม โอ้กล้วยกล้วยกล้วยนี่ เพิ่มเลือด
โอ้โหกระเด็นแล้ว
มันระเบิดพวกตัวเองตายเลย สมกับเป็นควายชน
<laughs> สมกับเป็นควายจริง
โอเค ตัวแกะ
ไม่มีคูโบต้าผสมเลย <laughs> หรือว่านี่คูโบต้าวะ
นี่ควายโบต้า
ควายโบต้า
แกะ คูโบต้า ระเบิดที่โอ้ยอะไร มันจะข้ามมันยังไงต้องมีวิธีเดี๋ยวดูมันไม่สะเทือนอ๋อเลื่อนมันอยู่ข้างล่างใช่ไหม นี่ไง เราทำได้เพื่อน นี่ level up วันนี้เราก็
ยิงธนูอย่างเดียวจังหวะนี้
ตอนนี
ลดทีละ 3เอง
้คลิปเรากี่นาทีแล้ว
โอ้ตีดีว่ะ
คลิปเรากี่นาทีแล้วครับโอ้ย
โอ้ ระเบิดแรงมาก
ไม่เป็นไร เราต้องผ่านให้ได้เดิมคลิปแรกของเราโอ้โห
โอ้ยตายละ
ไงล่ะ พอใครเนี่ยพอใคร
เฮ้ยนั่นอะไรตกอ่ะ ของ drop เฮ้ย
นี่ถ้าถอยมันจะโอ้โห
ดาบไหมโอ้โห
เอ้ย
เฮ้ยขวานนี่ว่ะ
ขวานนะ
เฮ้ยเก็บเร็ว
ไหนอะ
อยู่หลังคอควายบอต้าเนี่ย นี่
ควายเอ้ยเก็บ
เก็บเลย นี่เก็บได้แล้ว
เก็บไง
โอ้เก็บละ
เก็บไปเฉยเก็บไงอะ
กดตีนี่แหละ อันนั้นอาวุธนะ
เฮ้ยเก็บมาแล้ว นี่เราสลับ
โอ้ตายละ
นะใจเย็น
เดี๋ยวอย่าหลุดนะ
ไม่หลุดง่ายๆคลิปแรกเราต้องชนะเท่านั้น
ทำไมจะชนะวะเอ้ยจะตายแล้วมันจะตายแล้ว โอ้ระเบิดแล้ว
โอ้คูโบต้า
โอ้นึกว่ามันเคลื่อนที่ด้วยการใช้แรงงานคนซะอีกมันมีน้ำมันเหมือนกันนี่หว่า
มีน้ำมัน
ระเบิด
ถูกต้อง มีซาก
เอ๊ะเหมือนเก็บอาวุธมาลดระดับตัวเองไงไม่รู้อาวุธเดียวกับควายทุย
จริงๆเพราะ อาวุธเดียวกันเลยเออใช่ใช้แป๊บเดียวกันเลยอาวุธใครวะอาวุธมึงอ่ะ
อาวุธกูเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่มึงคุณครับคุณ
เอ๊ะไม่ต้องหรอกชิวๆ
พูดเพราะพูดเพราะเนี่ยมีเด็กดูมัน
อ๋อ งั้นเดี๋ยวก็ต้องเพิ่มรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายใช่ไหม
หวังว่าจะมีคนดูใช่ไหม ต้องมีคนดูคลิปของเราแน่นอน
ร้อยก็รู้แล้ว
หรือเปล่า น้อยก็รู้โอเคมานี่ เห็นไหมมันมี อาวุธอันใหม่เกิดขึ้น ถ้าเกิดว่า มันดูหนาขึ้นนะ เนี่ยมีลุกขึ้นมาสเต็ปรายการใหม่
แอปเปิล
Apple
อ๋อเพิ่มเลือด เฮ้ย
ตอนนี้มันหลับ
เราต้องไปปลุกมันดีไหมเนี่ยข้ามไป
อย่าเลย ข้ามมันไป อ้าว
สงสัยต้องปลุกอะ ยิงหัวแล้วกัน
ปลุกยังไงวะตีนี่ไง ตีเลย
อาวุธ drop ไหมเนี่ย
สงครามระหว่าง มันใจ มันมีธนูแล้วมันก็มีไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ไอ้กลมๆแล้วมีหนามลูกตุ้มอ่ะ
<laughs> ลูกตุ่มใช่
มันทำอะไรของมัน
เฮ้ยมันโดดได้ด้วย
ไอ้ถ้าเรากระโดดแล้วตีนี่ ไม่ได้
เอออ๋อก็ธรรมดา
นี่ไงกระโดดตี
ดูธนูยิงธนูเท่ว่ะเนี่ย รู้จักฮอกอายไหม
พวกหาย
นี่อ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่โดน
มีตัวอะไรในมาเวลใช้ไอ้แป๊บนึงไม่มี
ไม่มี
นี่ดูดิดูดิ สกิล
เหมือนกันไหมอ่ะนี่
นี่
อ๋อ สับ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 โอ้โห
มีหัวกะโหลกอยู่ข้างบนนี่
แล้วก็แซดท่อนไม้ไปเรื่อย
แต่ว่าเราต้องเจออะไรแน่เลยตอนนี้ เราจะเจออะไรกัน
ๆโอ้
คิดว่ากี่นาทีแล้วอ่ะ
ต่อเนื่องเลยเหรอเนี่ยไม่มีผ่านด่านเลยใช่ไหม
อืม
นานอยู่นะ
เป็นแบบ normal ไงจริงๆมีโหมด quick play ด้วย
โอ้
อืม นี่ความยากก็ยังไม่เท่าไหร่นะตอนนี้ โอ้คอหลุดเลย อืมนกแร้งบิน ตอนนี้โอ้โห เอาเข้ามาใน
อะไรเนี่ยบรรดาเจ้าหญิงแห่งดิสนีย์เลย
<laughs> เคยดูมาเลฟิเซนต์ไหม
โอ้โหตัวไหน นี่มาเลฟิเซนต์อ่ะ
น่าจะใช่เลยตามตัวทางฟ้า
เฮ้ยเคยดูนั้นไหมอะไรนะโฉมงามของเจ้าชายอสูรเนี่ย
นี่คือ อ๋อ น่าจะคุณโอ้ยมัน
โอ้ยโอ้นี่มันควายทุยตัวพ่อใช่ไหมเออ
โคตรควายเลยโอ้โหมีหลังแหลมเนี่ย
โอ้เดี๋ยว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 เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
มันทุบซะจมดินแล้วโอ้ย
มา เราต้องตีจากข้างหลังก่อนโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยไม่มียาแล้ว
นี่ตี เราทำได้
เฮ้ยตีข้างหลังเดี๋ยวรอให้รอให้อุ้ย
นี่ มัน
โอ้โห
พลิกด้านแล้ว
สวย
จมดินเลยทีเดียว ค่อยๆตุย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
สวยละถ้าตายทำไงเนี่ย
เราต้องช่วยเจ้าหญิงมาลิฟิเซนต์
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
มันน่าจะจับพลิกมันได้นะ
เอลซ่าโดนจับอยู่นั่นน่ะ
โอ้ส่งเอลซ่า
ทำไมยิงธนูไม่โดนเลยวะ
เอลซ่า
อูระวังระวัง
มันทุบแล้ว มันยากจริงๆนะ
มีระวังอู้หลบด้วยหลบด้วยเอ๊ะเรากันได้นี่หว่า
อืม
แต่เหมือนจะกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่มั้ง เลือดมันยังไม่ถึงครึ่งเลยระวังอุ้ย
เอาเลย ถ้าโดยเกมเข้าไปแล้วโอ้โหมันส่ง ลูกน้องมา
สวยละ อุ้ยจะตายแล้ว แบ่งเอ้ยดานิเอล <laughs> แบ่งยามาตั้งดีโอ้ย
มันไปเซ็นเซอร์ด้วยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยปั๊มหัวใจ
แบ่งยาทำไมปั๊มยาปั๊ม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 วาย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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ดิมันต้องไม่ใช่วายดิ
วาย กูว่าคืออะไรอ่ะ จำเดี๋ยวเมื่อกี้เดินเท้าอีก ไม่ก็
ตายเหรอ
ตายแล้วครับ
อะไรคือวายวะ
บายไตโกพาร์ ByTriGoPass ตอนนี้เรา up skill ก่อนไหม
เอออัพยังไงล่ะ อ๋อ confirm อืม
ได้ น่าจะ confirm นี่กดอะไร
กด A ก็คือ
Enter
D อ่ะ
back ตอนนี้เราเพิ่มอะไรดีอะ ความคล่องตัวก็สำคัญนะ
อืมเออเออใช่ห้องตัวไหมหรือว่า defense ดีกว่าเราชอบโดนตี
อะไร defense ดนตรี
คือโดนตีบ่อยได้กันเยอะไง
อ๋อนึกว่าเราชอบดนตรี กดไงนะเพิ่มเนี่ย
ดีดี
ไม่เห็นเพิ่มเลย
ไม่ได้ไม่ได้เหรอ A มั้ง
อืมงั้นคลิปของเราวันนี้
ใช่อาจจะต้อง <laughs> หยุดคลิปไปแค่นี้ก่อนนะฮะเพราะรู้สึกว่าเน็ตจะหลุดแล้วขออภัยจริงๆฮะ <laughs> พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ